นี่เลยออมดาวกับ ufriend ออมดาวก็ง่ายมาก ๆ เพียงแค่เลือกรุ่น สี แล้วก็ความจุที่ต้องการ แล้วก็เลือกส่งว่าจะส่งรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์ เริ่มต้นแค่ 100 บาท บริการออมดาวของ ufriend ไม่ว่าจะใช้มือถือรุ่นอะไรก็ได้ ก็สามารถออมดาวได้เลย แถมโอนปุ๊บ ยอดขึ้นปั๊บแบบเรียลไทม์เช็คได้เลยค่ะ ออมถึงยอดดาวแล้วก็มารับเครื่องที่หน้าสาขาได้เลยค่ะ ทุกอาชีพทำสัญญาได้ง่ายๆเพียงใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นค่ะ เราเป็นบริษัทจริง มี 17 สาขาทั่วไทย อยู่ที่ไหนบ้างสามารถเช็คได้เลยนะคะ อยากได้ iPhone แต่ไม่มีเงินก้อน วางดาวออนไลน์ แบบไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพมาหลอก โหลดเลย ufriend แล้วมาใช้บริการออมดาวกันเยอะๆนะคะ ง่าย ไว ชัวร์ผ่อน iPhone หรือ iPad ต้องมาผ่อนที่ ufriend นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม ufriend เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมทักแชทมาหาเรานะ บ๊ายบาย